สวัสดีครับ ผมโต้งผู้ชิดศรีพันธ์ครับ นักแข่ง drift สังกัดทีม SevenTire Drift Team Thailand ครับผม จากการที่ได้ได้ใช้ยาง SevenTire ในการลงการแข่งขันในสนามจริง แข่งจริง ทดสอบจริงๆในในรายการแข่งจริงนะครับ ยาง SevenTire ตัวนี้ตอบสนองได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นการออกตัวการเบรก อยู่หนึบแน่นหนึบและ traction ยางดีมากครับ และอีกอย่างหนึ่งชอบแก้มยางแข็งแข็งไม่ย้วยในเวลาเข้าโค้งแรงๆ และมันแล้วก็ในสนามหนึ่ง จะมีสนามเปียกคือฝนตก ก็ลองลองในสนามฝนตกจริงๆแล้วก็ ไม่ลื่น ควบคุมอาการรถอยู่ และรับ รับแรงบิด ของรถแข่ง ได้อย่างดีครับ ฝากถึงสายซิ่งทั้งหลายนะครับสำหรับยางตัวนี้ที่ผมลองใช้ในสนามแล้ว มันโอเคมันเอาอยู่ สำหรับในถนนปกติธรรมดาแล้วนี่ผมว่าเอาอยู่แน่นอน แล้วด้วย ลายใหม่ด้วย ลายซิ่งขนาดนี้ยางลายนี้ใส่กระบะหล่อแน่นอนครับ ยังไงขอฝากยาง SevenTire ยางลายซิ่งนุ่มหนึบ ไว้กับขาซิ่งทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ